ศัตรูตัวร้ายต้นเรื่องของ part ปีศาจพันปี ตอนแรกเขาชื่อลอร์ดแต่เผยตัวมาทีหลังว่าชื่อโซฟิส สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับ The Enemy ในวันนี้ศัตรูคือโซฟิสนะครับผม ซึ่งโซฟิสเนี่ยเป็นศัตรูที่ออกแนวแบบว่าระดับ last boss ของ part ปีศาจพันปีนะครับ คือเป็นผู้บงการอยู่เบื้องหลังทั้งหมดทั้งมวลเลย แล้วก็มีการทำแผนร้ายที่ขนาดปีศาจด้วยกันเองยังมองเลยว่าโอ้โหเป็นแผนที่ชั่วช้าสามานสันดานทรามมากเลยทีเดียวเชียวครับ ซึ่งโซฟิสเนี่ยปรากฏตัวให้เราเห็นครั้งแรกถ้าในอนิเมะก็คือตอนที่ 12 เลยนะครับมาค่อนข้างเร็ว โดยที่ว่ามาเพื่อปูนั่นแหละว่าตัวของเขามาเพื่ออะไร แล้วก็จุดเริ่มต้นของความแค้นที่มีกับเชอรี่นะเป็นยังไงนะครับ และหลังจากนั้นก็จะมีบทบาทเกี่ยวกับเรื่องของการชักใยพวกปีศาจพันปี แล้วก็ได้ต่อสู้ตัดสินกับศัตรูคู่อาฆาตอย่างเชอรี่ แล้วก็บราโกซึ่งวันนี้ก็จะเอาเรื่องราวเต็มๆนะครับของโซฟิสมาพูดคุยให้กับทุกคนฟัง หวังว่าท่านผู้ชมจะได้รู้จักเจ้าปีศาจวายร้ายตัวนี้มากยิ่งขึ้นในคลิปนี้นะครับผมหัวข้อต่างๆก็อยู่ในแต่ละ chapter ใส่ไว้ใน timestamp แล้วนะครับท่านผู้ชมก็เลือกดูกันตามหัวข้อได้เลย แต่ถ้าดีมากก็คือดูให้ครบทุกหัวข้อนะครับโอเค มาเริ่มที่หัวข้อแรกกันเลยดีกว่าครับผมมารู้จักปีศาจที่ชื่อโซฟิสนะครับปีศาจที่ชื่อโซฟิสก็หน้าตาประมาณนี้นะครับมองภายนอกดูไกลๆก็พอจะสังเกตการได้นะครับว่าปีศาจตัวนี้ไม่น่าจะใช่คนดีเท่าไหร่นะครับผมข้อมูลอย่างหนึ่งที่ต้องบอกให้กับท่านผู้ชมได้รับรู้ไว้ก่อนเลยนะครับก็คือว่ามันจะมีหนังสือ Fanbook Official ที่แบบว่ามีข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับพวกปีศาจทั้งหลายนะครับว่าเนี่ยปีศาจตัวนี้มีข้อมูลเชิงลึกแบบนี้โผล่มาที่ประเทศไหนอะไรเงี้ยก็จะมีข้อมูลตรงนั้นเปิดเผยไว้ ซึ่ง fanbook นั้นนะครับมันจะมีช่วงถามตอบกับอาจารย์ไรกุแล้วมันก็จะมีคำถามที่แฟนๆถามมาเกี่ยวกับเพศของโซฟิสเพื่อความชัวร์นะครับแล้วอาจารย์ไรกุก็ตอบเป็นทางการให้เป็นคำตอบที่ว่าโซฟิสนั้นคือผู้ชายนะครับผมสำหรับตัวผมเนี่ยมองผิวเผินตอนแรกหนึ่งคือเรารู้อยู่แล้วว่าเขาไม่ใช่คนดีอย่างที่บอกนี่แหละครับแต่ผมอ่ะเป็นคนหนึ่งแล้วที่ถ้ามองภายนอกดูจากบทบาทที่เขาแสดงต่างๆดูแล้วยังไงก็เป็นผู้หญิงนะครับการแต่งองค์ทรงเครื่องใส่หมวกกว้างๆเนาะแล้วก็มีการใส่ชุดออกแนวแบบชุดคลุมและก็ความจริตจักร้านบางอย่างที่ผมสัมผัสได้ว่ายังไงเขาก็เป็นผู้หญิงในภาคไทยภาคญี่ปุ่นอย่างเงี้ยก็ใช้นักพากย์ผู้หญิงในการพากย์เขาไปเลยยิ่งของภาคไทยนี่ชัดเจนเลยนะครับว่าคนพากย์โซฟิสเนี่ยคือนาตุกซึ่งนาตุกเนี่ยเป็นคนพากย์เดียวกับกัชพอไอ้2ตัวเนี้ยมายืนคู่กันปุ๊บนาตุกพากย์2ตัวละครเนี้ยคือผู้หญิงคุยกับผู้ชายเลยครับอันเนี้ยเป็นมุมมองของผมที่ผมก็ถ้าไม่มีข้อมูลของอาจารย์ไรกุมาบอกเนี่ยยังไงผมก็ไม่คิดว่าเขาเป็นผู้ชายแน่นอนนะครับอันนี้ก็คือเป็นเรื่องเพศของโซฟิสที่เราควรจะรู้เอาไว้นะครับโดยที่ว่าโซฟิสนะครับผมเป็นปีศาจที่มาถึงโลกมนุษย์ปุ๊บเขาไปปรากฏตัวที่ฝรั่งเศสเป็นที่แรกนะครับซึ่งฝรั่งเศสนั้นก็จะเป็นบ้านเกิดของเชอรี่แล้วก็โกโก้เลยนั่นเองครับผมซึ่ง2คนนั้นเขาก็เป็นเพื่อนรักกันและโซฟิสนะครับผมก็จะเป็นปีศาจที่มีการระบุตัวเลขของอายุเขาไว้อยู่ที่14 ปีด้วยกันโดยตัวโซฟิสจะเป็นปีศาจที่มีมนต์เป็นธาตุระเบิดครับผมซึ่งธาตุระเบิดนี้นะครับก็บอกเลยว่าเป็นปีศาจที่หาธาตุนี้ได้ค่อนข้างยากมากคือมันดูไม่ค่อยทั่วไปแบบสายฟ้า น้ำลมอะไรแบบนี้เนาะซึ่งปีศาจที่เป็นมนต์ธาตุระเบิดในเนื้อเรื่องมีแค่2ตัวเท่านั้นคือโซฟิสตัวนี้นะครับแล้วก็เป็นโซโบรนเจ้าปีศาจกิ้งก่าอีกัวน่าตัวนี้นี่เองครับซึ่งตัวของเขานะครับผมงานอดิเรกอย่างหนึ่งที่มีการระบุไว้ในฐานข้อมูลที่เป็น Official ของเขาเนี่ยคือเขาชอบเล่นหมากรุกนะครับสังเกตได้เลยว่าตัวเนี้ยมันก็จะนำมาซึ่งว่าทำไมตัวโซฟิสเป็นคนที่แบบจอมวางแผนซะเหลือเกินเนาะการเล่นหมากรุกมันก็น่าจะส่งเสริมในจุดๆนี้นะครับซึ่งอันนี้เขาไม่ได้บอกนะว่าหมากรุกของโลกเราหรือว่าหมากรุกของโลกปีศาจโลกปีศาจมีหมากรุกด้วยหรือเปล่าอะไรแบบนี้เนาะและอีกอันหนึ่งนะครับผมเป็นเขาเรียกว่าสิ่งที่โซฟิสชอบทำมากๆคือการล้อเล่นกับจิตใจของผู้อื่นครับพออธิบายแบบนี้ปุ๊บบทบาทกว้างๆของโซฟิสเนี่ยถือว่าถูกนิยามด้วยคำนี้ได้เลยนะเพราะว่ามันเป็นปีศาจที่ชอบแบบนี้แหละเวลาเห็นจิตใจของมนุษย์ถูกบดขยี้นะครับโซฟิสก็จะสะใจเป็นพิเศษเลยนะครับซึ่งนั่นก็เป็นนิสัยของโซฟิสที่ก็ดูแล้วเท่าที่เล่ามาไม่น่าจะมีมุมดีๆให้เราได้เห็นเลยเนาะเพราะปีศาจตัวร้ายบางตัวนะครับต้องยอมรับว่าบางทีเขาดูร้ายแต่ว่าพอบทบาทไปๆมาๆปุ๊บอาจจะพลิกมาดีก็ได้แต่โซฟิสเนี่ยคำถามเดียวเลยว่าจะเป็นคนดีกี่โมงนะครับอ่ะซึ่งนี่ก็จะเป็นตัวโซฟิสที่เป็นโปรไฟล์ของเขาแล้วทีนี้เราจะมาพูดถึงมนต์ที่เป็นธาตุระเบิดของตัวโซฟิสกันนะครับผมโซฟิสเองก็เป็นปีศาจที่มีมนต์เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ8บทด้วยกันมนต์บทแรกเป็นการโจมตีพื้นฐานราดอมครับผมราดอมก็จะเป็นการยิงลูกคลื่นพลังระเบิดโจมตีใส่ฝ่ายหนึ่งเวลามันสัมผัสอีกฝ่ายหนึ่งก็ตูมเขาให้นะครับผมมีความรุนแรงประมาณหนึ่งแล้วด้วยความที่ว่าโซฟิสเองก็เป็นปีศาจที่มีพลังมนต์อันแข็งแกร่งอยู่เหมือนกันนะครับมนต์บทที่2รอนราดอมครับรอนราดอมจะเป็นมนต์ที่โซฟิสจะยิงพลังงานออกไปเป็นลักษณะของแส้นะครับซึ่งแส้นี้นอกจากฟาดศัตรูได้แล้วนะครับโซฟิสยังสามารถใส่พลังเข้าไปให้แส้มันเกิดการระเบิดได้คือแบบถ้าแส้รัดร่างกายส่วนใดของศัตรูแล้วปุ๊บกระชากปั๊บมันระเบิดตุ้มปุ๊บร่างกายส่วนนั้นก็จะเสียหายอย่างหนักได้เลยครับมนต์บทต่อมาเทโอราดอมครับก็เป็นราดอมที่เวอร์ชันอัปเกรดนะครับผมพลังระเบิดก็จะรุนแรงมากยิ่งขึ้นมนต์บทต่อมาอัปเกรดไปอีกขั้นหนึ่งครับผมกีกาโนราดอมครับกีกาโนราดอมก็เป็นมนต์ระดับกีกาโนคือถ้าเทียบแล้วนะครับเทโอราดอมจะมี speed การยิงมากกว่าแต่กีกาโนราดอมเนี่ยช้ากว่าแต่รุนแรงมากกว่าครับผมและมนต์บทต่อมาออการาดอมครับออการาดอมเป็นมนต์ที่ยิงลำแสงที่มีลักษณะเป็นเปลวเพลิงโจมตีใส่อีกฝ่ายหนึ่งได้และมนต์บทต่อมากีการาโดชิลครับกีการาโดชิลเป็นมนต์ที่สร้างโล่ออกมาป้องกันการโจมตีของศัตรูได้ซึ่งโล่มันก็จะมีคุณสมบัติที่ว่ามนต์ของอีกฝ่ายหนึ่งเข้ามาปะทะเมื่อไหร่ปุ๊บมันก็จะระเบิดนะครับและมนต์บทต่อมาดีกันเทโอราดอมครับดีกันเทโอราดอมนะครับผมคำอธิบาย1ประโยคแรกนะครับเขาบอกว่าคือการยิงเทโอราดอมออกไปทั้งหมด4ลูกครับซึ่งก็เป็นมนต์ที่ใช้พลังงานเยอะกว่าเดิมแน่นอนนะครับเนื่องจากว่ายิงโจมตีหลากหลายลูกซึ่งอันนี้เป็นมนต์ที่เหมาะแก่การใช้โจมตีศัตรูหลายตัวได้ในคราวเดียวเลยครับและมนต์บทต่อมามนต์สุดยอดของโซฟิสดีโอกาเทโอราดอมก็คือจะยิงลูกพลังระเบิดที่มีขนาดราวๆ10 เมตรนะครับผมพุ่งเข้าโจมตีใส่ฝ่ายหนึ่งซึ่งลูกพลังนั้นก็จะโอบหุ้มไปด้วยพลังระเบิดแล้วก็พลังเปลวเพลิงที่ว่ามนต์บทนี้นะครับถ้าโจมตีแล้วเราคิดว่าเราหลบได้การหลบมนต์นี้ในระยะประชิดอาจจะไม่รอดซะทีเดียวนะครับเพราะว่ามนต์บทนี้พอมันตุ้มเข้าให้ปุ๊บเนี่ยมันจะมีแรงระเบิดแล้วก็ลมร้อนที่พุ่งเข้าโจมตีอีกฝ่ายหนึ่งได้ ซึ่งลมร้อนอันนี้นะครับถ้ามันไปโดนหนังสือและหนังสือได้รับความเสียหายจากลมร้อนก็จะทำให้หนังสือนั้นโดนเผาไหม้ไปได้ด้วยครับเป็นมนต์ที่ค่อนข้างอันตรายเลยทีเดียวซึ่งเรื่องราวของโซฟิสกับมนต์ของเขาหมดลงเพียงเท่านี้นะครับผมเข้าสู่หัวข้อต่อมาหัวข้อของโกโก้และจุดเริ่มต้นของความแค้นคือต้องบอกว่าเชอรี่เขาเคยได้รับการช่วยชีวิตจากโกโก้โกโก้ก็มาให้ความหวังในการมีชีวิตกับเชอรี่เชอรี่เองก็จะรู้สึกว่านี่คือเพื่อนที่ดีเป็น best friend ของฉันเลยนะแล้วก็เติบโตมาด้วยกันก็มีชีวิตที่สุขสงบขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจนวันหนึ่งเนี่ยมันมีข่าวบุกรุกว่าหมู่บ้านของโกโก้เนี่ยถูกใครบางคนบุกเข้ามาและหลังจากนั้นก็เกิดเหตุลุกไหม้แล้วพอเชอรี่บุกเข้าไปด้วยความเป็นห่วงเพื่อนเนาะก็ได้เห็นว่าโกโก้ยืนอยู่กับเด็กคนหนึ่งซึ่งเด็กคนนั้นก็คือเด็กปีศาจที่ชื่อโซฟิสนี่แหละครับโซฟิสเองเขาก็หันมาคุยกับเชอรี่บวกกับโกโก้ด้วยนะครับและเชอรี่เองก็รู้เลยว่านี่ไม่ใช่โกโก้ที่ฉันรู้จักแน่นอนแล้วโซฟิสเองนะครับจากที่เขาได้เล่าเนาะเขาก็บอกว่าเนี่ยเขามาพูดคุยกับโกโก้แล้วว่าฉันเป็นเด็กปีศาจนะฉันมีความสามารถในการใช้มนต์แบบนี้นะอยากให้เธอมาร่วมการต่อสู้สักหน่อยหนึ่งซึ่งแน่นอนว่าโกโก้นะครับด้วยเป้าหมายชีวิตของเขาแล้วเขาไม่ได้สนใจอะไรพวกนี้อยู่แล้วเนาะพอไม่เอาปุ๊บโซฟิสก็เลยใช้พลังในการควบคุมจิตใจของโกโก้ก็คือแบบว่าดึงความมืดในจิตใจของโกโก้ขึ้นมาสร้างเป็นบุคลิกใหม่อีกบุคลิกหนึ่งแล้วก็ให้กลายเป็นคู่หูอันแสนวิเศษของโซฟิสนะครับซึ่งแบบเพื่อให้โกโก้นั้นได้มาเป็นคู่หูที่สุดยอดของเขาและก็เนี่ยแหละแสดงศักยภาพเลยนะครับใช้มนต์ราดอมตูมราดอมตูมราดอมตูมโจมตีให้หมู่บ้านที่โกโก้อยู่นั้นแทบจะวอดวายไปเลยนะครับแล้วโกโก้เองก็จะบอกว่านี่คือพลังของฉันฉันถูกกดขี่มายาวนานแล้วเหลือเกินฉันไม่ไหวแล้วฉันได้ใช้พลังตรงนี้ในการปลดปล่อยที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างของฉันแล้วนอกจากนั้นต้องบอกก่อนนะครับว่าฐานะของโกโก้แล้วก็เชอรี่ค่อนข้างต่างกันเยอะนะครับคือโกโก้เป็นคนที่เอาง่ายๆคือไม่ค่อยมีกินนั่นแหละครับต้องทำงานพิเศษต้องโตมาเลี้ยงตัวเองอะไรพวกนี้ค่อนข้างเยอะส่วนเชอรี่เองนะครับผมสั้นๆเธอรวยครับผม ซึ่งฐานะมันต่างกันแต่ก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้และทีนี้เนี่ยอันเนี้ยมันเป็นความมืดในจิตใจที่โซฟิสดึงออกมาให้กลายเป็นความอิจฉาที่โกโก้มีต่อเชอรี่แต่ทีนี้มันมีปมในใจอีกอย่างหนึ่งของโกโก้ที่ว่าเขาถูกกดขี่มาทั้งชีวิตเนาะและโกโก้เองก็ไม่เคยคิดที่จะตอบโต้คนเหล่านั้นเลยครับก็ตั้งหน้าตั้งตาเรียนหนังสือไปทำงานไปใครจะมาทำอะไรฉันใครจะมากล่าวหาอะไรฉันฉันก็ไม่สนใจนะโซฟิสมันก็ดึงมาให้กลายเป็นความแค้นที่จะแบบว่าเล่นงานทุกคนที่บังอาจมาทำกับฉันนะครับซึ่งตอนนี้โกโก้กลายเป็นคนแบบนั้นไปแล้วและเชอรี่เนี่ยก็พยายามดึงสติของโกโก้แบบสุดฤทธิ์สุดเดชเลยนะครับโดยที่ว่าไม่ได้ผลอยู่แล้วครับผมพลังของโซฟิสมันก็คือควบคุมจิตใจของโกโก้ได้อย่างสมบูรณ์แบบแล้วนั่นเองครับแล้วตอนนี้เนี่ยโกโก้บอกว่ามันเป็นพลังที่ฉันได้มาครอบครองและมันเป็นพลังที่ฉันชอบมันมากเลยถ้าเกิดว่าเธอจะมาขัดขวางต่อให้เป็นเชอรี่ก็ตามฉันก็จะจัดการกับเธอนะแล้วโกโก้ก็ร่ายมนต์โจมตีใส่เชอรี่ไปนะครับซึ่งในจังหวะนั้นนะครับมันจะมีสุภาพบุรุษชุดดำอย่างบราโก้ที่โผล่มาแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยเลยครับผมปกป้องเชอรี่เอาไว้ก็คือรับมนต์โจมตีตุ้มเข้าให้คิดว่าบราโก้ก็น่าจะเจ็บๆคันๆนิดหน่อยนะครับแต่ทีนี้นะปัญหามันอยู่ตรงนี้แหละครับว่าพอโกโก้กับโซฟิสใช้มนต์ในการโจมตีใส่เชอรี่ไปและทีนี้เนี่ยพอระเบิดตุ้มเขาให้ด้วยความแบบเป็นมนต์ระเบิดเนาะมันก็น่าจะมีผลหลังจากนั้นนิดนึงที่ว่าเป็นควันขโมงฉุยอย่างนี้แล้วโซฟิสกับโกโก้ ก็จากสถานที่แห่งนั้นไป ซึ่งเราจะมารู้ทีหลังว่าตัวโซฟิสเขารู้อยู่แล้วว่าบราโก้มา แต่ทีนี้เนี่ยเขาอาศัยจังหวะนั้นในการหนีครับผมเพราะที่จริงพอพูดถึงโซฟิสในมุมนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเขาเป็นหนึ่งในปีศาจที่ค่อนข้างจะมีประสาทสัมผัสอันเฉียบคมนะครับรู้ได้ว่าปีศาจตัวไหนอยู่ที่ไหนอะไรแบบนี้เนาะซึ่งบราโก้รู้ได้ทันทีว่าไม่มีทางที่โซฟิสเนี่ยจะไม่รู้ว่าบราโก้อยู่ตรงนั้นนะครับแต่ว่าตอนนั้นก็คือโกโก้กับโซฟิสจากไปแล้วก็เชอรี่ยังช็อกกับเหตุการณ์ที่อยู่ตรงนั้นอยู่แล้วตรงนั้นบราโก้กับเชอรี่ก็มาพูดคุยกันนะครับโดยที่ว่าบราโก้เองก็มีการพูดคุยกับเชอรี่ต่างๆนานาเนาะว่านี่มันคือศึกชิงตำแหน่งราชาโลกปีศาจ blah blah แล้วเชอรี่นะครับสิ่งที่จุดประกายให้เธอนั้นเข้ามาร่วมเป็นคู่ tag team กับบราโก้นั่นคือการมีจุดประสงค์ว่าเขาจะต้องช่วยเพื่อนอย่างโกโก้จากปีศาจที่ชื่อโซฟิสให้ได้เลยครับซึ่งเชอรี่เองก็รวบรวมข้อมูลออกตามหาซิว่าปีศาจที่ชื่อโซฟิสมันไปอยู่ไหนอะไรยังไงเนาะซึ่งนี่เป็นจุดเริ่มต้นความแค้นที่ทำให้เชอรี่เริ่มออกเดินทางโดยที่ไม่ใช่แค่ออกเดินทางอย่างเดียวนะครับบราโก้เองรู้ว่าโซฟิสมันเป็นปีศาจแบบไหนและเป็นปีศาจที่จะประมาทไม่ได้เป็นอันขาดใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็เลยมีการฝึกฝนร่างกายจิตใจของเชอรี่ด้วยนะครับเชอรี่เองก็ต้องรับการฝึกฝนอย่างหนักหน่วงกับบราโก้ทำให้เธอนั้นสามารถที่จะแข็งแกร่งขึ้นมาได้ในฐานะมนุษย์คนหนึ่งเลยครับแล้วโซฟิสกับโกโก้ที่จากไปนะตอนนั้นนะครับมันก็ดำเนินเรื่องมาสู่อีกแผนการหนึ่งของเขานะครับนั่นคือการไปรวบรวมแผ่นศิลาของปีศาจพันปีที่แล้วมาและเอามาเพื่อที่จะคืนชีพด้วยหินแสงจันทร์ที่เขาเป็นคนสร้างขึ้นมาซึ่งคุณสมบัติของหินแสงจันทร์มันก็คือสามารถฟื้นฟูพลังกายพลังใจได้นอกจากนั้นแล้วยังทำให้ปีศาจที่ถูกกักขังด้วยมนต์หินของโกเลนเนาะเขาก็กลับคืนชีพขึ้นมาได้ในยุคปัจจุบันครับผมซึ่งโซฟิสเนี่ยผมจำได้ว่าผมเคยชมเขาไว้ในคลิปหนึ่งนะครับว่าเขาสุดยอดจริงๆนะไปรวบรวมมาแบบได้ครบแบบ40 กว่าตัวนี่ไม่ธรรมดานะคือเขาก็ไปรวบรวมมาแล้วก็ได้ปีศาจพันปีมาเป็นลูกน้องจำนวนมหาศาลเลยนอกจากนั้นแล้วตัวโซฟิสยังมีลูกน้องอย่างเบียงโก้ที่ให้ไปรวบรวมพวกลูกหลานของเจ้าของหนังสือของพวกปีศาจเหล่านี้หน่อยซิอ่ะก็ได้มาแล้วก็เอามาทำปฏิกิริยานู่นนี่นั่นว่าเอ๊ะหนังสือตอบสนองไม่ตอบสนองอะไรยังไงแล้วทีนี้จะสู้ไหมถ้าไม่สู้ก็ควบคุมจิตใจให้เข้ามาเป็นลูกน้องของโซฟิสทั้งหลายเลยนะครับซึ่งความสามารถในการควบคุมจิตใจของโซฟิสเนี่ยมันก็มีขีดจำกัดของมันจากการที่ว่าเขาสามารถควบคุมจิตใจของคนมหาศาลได้ขนาดนี้ส่วนหนึ่งก็เป็นจากพลังของหินแสงจันทร์ด้วยนั่นแหละครับแล้วโซฟิสเองนะครับการที่เขาดำเนินแผนการตัวนี้ไปรวบรวมแผ่นศิลามาเอาปีศาจพันปีมาเพื่อใช้งานการกระทำของโซฟิสตรงนี้นะครับเขาจะไม่ได้ทำในฐานะปีศาจที่ชื่อโซฟิสเขาทำในฐานะปีศาจที่ชื่อว่าลอร์ดนะครับทำไมต้องเป็นอย่างนั้นเป็นเพราะว่าถ้าเราย้อนไปเราจะรู้ว่าตอนนั้นโซฟิสเขารู้ว่าบราโก้เป็นเจ้าของหนังสือของเชอรี่และจังหวะนั้นคือเขาหนีออกมาแล้วทีนี้เขาก็เลยต้องหาวิธีการที่แบบว่าแผนสกปรกทุกอย่างที่จะทำให้เขามีโอกาสได้เป็นราชาซึ่งการรวบรวมปีศาจพันปีมาตัวนี้ถือว่าเป็นแผนการที่น่าจะดีที่สุดสำหรับโซฟิสแล้วใช่ไหมครับแล้วพอเห็นว่าเชอรี่มีเจ้าของหนังสือเป็นบราโก้แล้วเชอรี่มันแค้นกูที่ไปล้างสมองเพื่อนมันให้มาเป็นเจ้าของหนังสือที่มีความโหดเหี้ยมอย่างโกโก้ณปัจจุบันนี้เนี่ยมันต้องออกตามล่ากูเป็นแน่แท้เลยนะครับซึ่งเขาก็เลยเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อลอร์ดครับผมซึ่งปีศาจมันทำอะไรเนี่ยบางทีมันก็จะมีข่าวลือซึ่งกันและกันว่าปีศาจตัวนี้อยู่ที่นั่นปีศาจตัวโน้นอยู่ที่นี่ปีศาจตัวนี้น่าจะกำลังทำอะไรแบบนี้การที่ใช้ชื่อลอร์ดมันเป็นการเบี่ยงเบนความสนใจจากเชอรี่แล้วก็บราโก้คือให้ดูภาพว่าเชอรี่กับบราโก้ครับเป้าหมายของเขาเขาต้องการหาแค่ปีศาจที่ชื่อโซฟิส ถ้าเกิดว่ามีปีศาจตัวไหนที่แบบว่าเฮ้ยตอนเนี้ยมันมีลอร์ดที่กำลังรวบรวมพวกพ้องอยู่นะพอได้ยินแบบนี้ปุ๊บเชอรี่กับบราโก้ไม่สนใจอยู่แล้วครับถือว่าแผนการของโซฟิสมันก็มีความแยบยลอยู่ประมาณหนึ่งเนาะสุดท้ายเนี่ยสามารถที่จะรู้ได้นะครับว่าปีศาจที่มันควบคุมจิตใจมนุษย์ได้แบบนี้คงจะไม่ใช่ปีศาจที่ชื่อลอร์ดอีกแล้วแหละคงจะเป็นปีศาจที่ชื่อโซฟิสศัตรูคู่อาฆาตเก่าที่ฉันต้องการจะตามล่ามันนี้นี่เองครับผมซึ่งสุดท้ายก็คือสามารถแบบรู้ตัวจริงของลอร์ดได้แต่ทีนี้ตอนนั้นมันก็ถือว่าสายไปแล้วเหมือนกันนะครับกับการที่ว่าโซฟิสเขาก็ได้กำลังพลมามากมายแล้วและการที่เขามีปีศาจพันปีมากมายเป็นลูกน้องเนาะก็จะมีลูกน้องที่คอยคุมปีศาจพันปีนั้นอีกทีหนึ่งครับถ้าให้เปรียบเทียบก็คือเหมือนโซฟิสเนี่ยเป็น big boss นะครับแล้วก็จะมีเป็นบอสปาร์ตี้กับบอสเบียงโกในการที่จะแบบว่าบริหารจัดการพวกปีศาจพันปีทั้งหลายเอาไปจัดการกับพวกปีศาจทั้งหลายที่กำลังเหลืออยู่ในศึกชิงตำแหน่งราชาโลกปีศาจตอนนี้นะครับซึ่งตอนแรกโซฟิสก็จะมีไปชวนคิโยมาโร่ด้วยคิโยมาโร่ก็ไม่เอานะครับผมเป็นคนดีนะเห็นโซฟิสมันทำแบบนี้แล้วรับไม่ได้แล้วโซฟิสเองนะครับเขาก็จะมีสถานที่พำนักของเขาที่คอยเฝ้าดูสถานการณ์แล้วก็คอยรับรายงานจากพวกปีศาจพันปีทั้งหลายจากปาร์ตี้เบียงโก้ซิว่าเป็นอย่างไรแล้วทีนี้นะครับจุดหนึ่งที่โซฟิสเขาเริ่มเห็นแล้วว่าพวกมิสเตอร์ทากามิเนะแล้วก็ไลนิ่งบลอนซึ่งก็คือกัชเนาะเขาก็กำลังยกกำลังพลมาหาพวกเราใช่ไหมนอกจากนั้นแล้วเชอรี่กับบราโก้ก็กำลังประชิดสถานที่แห่งนี้เข้ามาแล้วด้วยสินะซึ่งความกลัวของโซฟิสนะครับบอกได้เลยว่าเก็บอาการดีมากถ้าเราดูในซีซั่น2เนี่ยเราจะไม่รู้เลยนะครับว่าโซฟิสมันกลัวบราโก้ขนาดไหนกลัวขนาดที่ว่าตอนท้ายอะครับบราโก้มาบอกเลยว่ากูรู้นะที่มึงส่งปีศาจตั้งหลายตัวมาถ่วงแข้งถ่วงขาพยายามจะต่อสู้กับฉันเพื่อจัดการกับฉันอะไรเงี้ยมันเป็นเพราะว่าแกต้องการจัดการฉันให้เร็วที่สุดหรือไม่ก็ให้ฉันกับเชอรี่เนี่ยเสียเวลามากที่สุดใช่ไหมล่ะซึ่งบราโก้แม่งมองออกจริงๆนะครับซึ่งก็เป็นอย่างนั้นเนาะโซฟิสก็จะมีการใช้ปีศาจหลายตัวเลยครับผมเป็น10ตัวที่ไปโดนบราโก้กับเชอรี่เก็บเขาให้และสุดท้ายนะครับเป็นช่วงวิบัติของพวกปีศาจพันปีทั้งหลายเลยนะก็คือช่วงที่คิโยมาโระเพิ่งสู้กับปามูลเสร็จนะครับแล้วโซฟิสเผาหนังสือของปามูลไปพร้อมกับเห็นพวกคิโยมาโระกัชซันบีมแล้วก็ม้าเหล็กอยู่ด้วยกันนะครับตอนนั้นก็ยกพลพวกปีศาจพันปีทั้งหลายมาเพื่อจัดการกับพวกคิโยมาโระเลยเนาะแล้วทีนี้เชอรี่กับบราโก้ก็โผล่มาครับผมคือเอาง่ายๆว่าพวกปีศาจพันปีนับ10นะครับโดนบราโก้กับเชอรี่เล่นซะเละเทะเลยครับแล้วพอหลังจากจัดการกับพวกปีศาจพันปีทั้งหลายเสร็จปุ๊บเชอรี่ก็จะถามหาโกโก้ทันทีนะครับแล้วโซฟิสก็ถามว่าอยากเจอกับโกโก้เหรอโกโก้ที่เปลี่ยนไปเป็นคนละคนนั้นนะแล้วเชอรี่เองก็มีฉุนนิดนึงนะครับแต่หลังจากนั้นก็อ่ะถ้าอยากเจอนักก็ตามมานะครับซึ่งตอนนั้นโซฟิสก็จะค่อยๆลอยหายไปณสถานที่แห่งหนึ่งส่วนพวกคิโยมาโร่ก็ต้องไปต่อสู้กับเดมอลและเชอรี่กับบราโก้ก็ตามไปซึ่งหลังจากนั้นนะครับเป็นช่วงต่อสู้กับจตุรเทพปีศาจพันปีที่แล้วตัวสุดท้ายเนาะก็จะมีช่วงสลับซีนมาบ้างนะครับให้เราเห็นว่าเชอรี่กับบราโก้เนี่ยวิ่งตามโซฟิสไปเรื่อยๆวิ่งตามไปเรื่อยๆนะครับจนไปถึงจุดหนึ่งที่ว่าโซฟิสเขาเอาไอ้ส่วนหมวกเหล็กคลุมหัวที่มีหินแสงจันทร์ฝังเอาไว้อยู่นะครับซึ่งอันเนี้ยมันเป็นกลไกที่สามารถใช้พลังมนต์บางอย่างในการปกป้องโซฟิสจากการโจมตีของบราโก้แล้วก็เชอรี่ได้นะครับแต่ทีนี้ก็ต้องบอกเลยว่าการไล่ล่าตรงนี้ที่มันเป็นไปเรื่อยๆนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยพวกฝั่งคิโยมาโระมีปาร์ตี้ที่มาทำลายหินแสงจันทร์ไปให้ได้ใช่ไหมแล้วหินแสงจันทร์ที่อยู่กับโซฟิสตอนนั้นมันก็โผล่เข้าให้ แล้วโซฟิสก็จะไม่มีอะไรที่มาต่อต้านการโจมตีของบราโก้ได้ต่อไป แล้วตอนนี้มันก็ต้องเข้าสู่การต่อสู้จริงๆจังๆกันแล้วสินะ ซึ่งต้องบอกว่าตอนที่บราโก้กับเชอรี่นะครับเขากำลังไล่ตามโซฟิสไปเนาะก็จะมีเสียงร่ายมนต์ของโกโก้มาเป็นระยะระยะด้วยครับ ซึ่งตอนนั้นนะครับมันเป็นการร่ายมนต์ในลักษณะที่ว่าเสียงมันก้องไปยังพื้นที่ภูเขาบริเวณนั้นก็เลยไม่รู้ว่าโกโก้อยู่ไหนพอถ้ารู้ที่มาของเสียงบราโก้กับเชอรี่ก็จะได้โฟกัสไปที่การแบบหาโกโก้ก่อนอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วโกโก้ก็เป็นคนปรากฏตัวขึ้นมา เพื่อที่จะทักทายเชอรี่ด้วยตัวเองนะครับต้องบอกเลยว่าการต่อสู้ที่เริ่มขึ้นนะครับพลังของโซฟิสเนี่ยเอาจริงๆควรจะสู้บราโก้ไม่ได้ด้วยซ้ำเนาะแต่ว่าโซฟิสมันเตรียมการมาแล้วครับว่าเขาอ่ะจะใช้แผนในการที่จะขยี้จิตใจของเชอรี่ให้เละเป็นจุนด้วยการให้โกโก้พูดจาแบบว่ากันแนะกันแหนเชอรี่ต่างๆนานาเนาะโกโก้ก็จะบอกกับเชอรี่ว่าเธอรู้ไหมว่าฉันตอนเนี้ยคือตัวตนที่แท้จริงของฉันนะแล้วฉันก็จะได้ใช้พลังนี้ที่มีในการที่จะเล่นงานคนที่ฉันเกลียดได้ยังไงล่ะและเชอรี่เองฉันก็เกลียดเธอเหมือนกันเพราะว่าเธอเป็นคนรวยลูกคนรวยอย่างเธอมันจะเข้าใจคนจนอย่างฉันได้ยังไงโอ้โหบอกได้เลยว่าคำพูดคำจานะครับผมทำให้เชอรี่เองก็มีความหวั่นอยู่เหมือนกันนะครับหวั่นใจแล้วทำให้พลังใจลดลงได้อย่างชัดเจนนะครับบราโก้เองก็พยายามเตือนสติเชอรี่คือเชอรี่อ่ะฟังบราโก้ด้วยสมองแต่ไปฟังโกโก้ด้วยหัวใจไงพลังใจมันก็เลยดูจะหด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 ไปเรื่อยๆนะครับมนก็เริ่มโจมตีแบบเบาลงไปเรื่อยๆเบาลงไปเรื่อยๆตรงนี้มันก็เลยกลายเป็นประเด็นที่บราโก้บอกว่าต้องรีบจัดการและไม่งั้นอาจจะแย่ก็ได้ ซึ่งมันก็จะมีจุดพลิกผันที่ว่าทำให้เชอรี่ร่ายมนต์ไม่ออกเลยนะครับมีการพูดถึงเรื่องของสร้อยคอประจำตระกูลของเชอรี่ที่ว่าตอนนั้นเป็นปาร์ตี้ฉลองวันเกิด10 ขวบของเชอรี่แล้วทีนี้ก็จะมีเหตุการณ์ขโมยสร้อยคอประจำตระกูลของเชอรี่ซึ่งอันนี้เป็นคดีที่หายเข้ากลีบเมฆไปเลยครับจับตัวคนร้ายไม่ได้ก็เลยไม่รู้ว่าใครเป็นคนขโมยไปแน่ตัวโกโก้ก็เลยเอาสร้อยคออันนั้นโชว์ให้เชอรี่ดูซึ่งก็เนี่ยบอกแล้วไงว่าฉันเกลียดเธอมากฉันจะทำทุกอย่างให้เธอตกต่ำที่สุดและนี่มันทำให้เธอตกต่ำได้จริงๆเพราะหลังจากที่เกิดเหตุการณ์นี้นะครับตอนนั้นเชอรี่เขาเหมือนจะมีปัญหากับแม่ของเขาเนาะแบบว่าแบบสอนเคร่งมากเกินไปเชอรี่ทำไม่ได้ดั่งใจแม่ก็เลยเป็นข้อสันนิษฐานว่าเชอรี่เขาคิดต่อต้านพ่อแม่เลยขโมยสร้อยคอประจำตระกูลหายไปอะไรยังไงหรือเปล่าซึ่งตอนนั้นนะครับมันก็เลยทำให้เชอรี่คือแบบใจสลายเลยเพราะว่าตอนแรกเนี่ยเขาไม่เคยคิดว่าโกโก้จะเป็นคนขโมยสร้อยคอนี้ไปนั่นเองครับเชอรี่คือแบบน้ำตาไหลเป็นสายเลือดนะครับแล้วคราวนี้มนที่จะร่ายโจมตีนะครับก็โจมตีไม่ออกแล้วฝั่งของโซฟิสก็ใช้ดีโอกาทีโอราดอมเลยครับโจมตีเข้าไปโอ้โหบอกได้เลยว่าบราโก้เอาร่างกายเปล่าๆรับการโจมตีนี้ส่วนเชอรี่ที่ก็ร่ายมนไม่ออกเนาะเห็นบราโก้รับการโจมตีนั้นไปบราโก้ก็ยังพอจะยืนได้แต่ว่าตอนนี้บาดเจ็บหนักหน่วงมากแล้วทีนี้เราจะได้เห็นฉากที่แบบผมยังติดตามมาทุกวันนี้เลยครับคือบราโก้เนี่ยหันไปหาเชอรี่แล้วก็บอกว่ายายบ้าเอ้ยผัวเขาให้ต่อยหน้าเชอรี่ครับผมแล้วก็ด่าเชอรี่ไปนะครับว่าแค่โดนพูดจาบ้าบอคอแตกใส่แค่เนี้ยก็ไม่มีปัญญาร่ายมนต์แล้วอย่างนั้นเหรอกะแล้วว่าการที่ต้องจับคู่กับมนุษย์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่สมควรตั้งแต่แรกฉันน่ะจะเป็นราชาเพียงคนเดียวก็ได้นี่ไม่งอแล้วนะครับผมบราโก้ก็จะเข้าไปต่อสู้กับโซฟิสตรงๆนะครับแล้วโซฟิสก็จะกระหน่ำมนต์โจมตีใส่บราโก้ และเชอรี่เองนะครับก็พยายามที่จะร่ายมนต์เนาะเพื่อให้มนต์มันออกมาโจมตีโซฟิสแต่ปรากฏว่าไม่ออกเลยครับผมมนต์ไม่ออกเพราะว่าพลังใจของเชอรี่เนี่ยมันยังเสียหายไปจากการที่ว่าโกโก้เผยตัวว่าเขาเป็นคนขโมยสร้อยคอประจำตระกูลนี้ไปแล้วพอได้เห็นว่าบราโก้โดนโจมตีหนักๆเข้าให้แล้วตัวเองก็ช่วยอะไรไม่ได้เลยแล้วตรงเนี้ยคือด้วยความเป็นห่วงของเชอรี่นะครับเชอรี่ถึงก็ขอร้องโซฟิสเลยนะครับว่าพอเถอะไม่ต้องโจมตีบราโก้แล้วเอาหนังสือของบราโก้ไปเผาดีกว่าซึ่งพอบราโก้ได้ยินแบบนี้ปุ๊บของขึ้นเลยนะครับว่าเชอรี่แก้ปัญหาด้วยวิธีการแบบนี้ได้อย่างไรแล้วโซฟิสเองนะครับผมก็พูดด้วยจิตใจอันเหี้ยมโหดของพี่แกนี่แหละว่าเขาไม่สนใจแล้วว่าหนังสือของบราโก้จะถูกเผาฉันสนใจแค่ชีวิตของเจ้าหมอนี่เท่านั้นก็คือจะใช้มนต์ของตัวเองในการสังหารบราโก้นั่นแหละครับบราโก้เองนะครับก็จะมีการพูดเตือนสติของเชอรี่ไปนิดนึงนะเขาบอกว่านี่เหรอคือสิ่งที่เธอเฝ้าตามหามาตลอดสิ่งที่เธอเชื่อมั่นเฝ้าตามหาตามรอยมาจนถึงตอนนี้มันถูกบทขยี้ด้วยคำพูดเหล่านั้นได้ง่ายๆอย่างนั้นเลยหรือไงซึ่งตัวนี้เชอรี่เองก็จะได้สติมานะครับแล้วตอนนั้นน่ะเหมือนกับเชอรี่สัมผัสได้ว่าตอนที่ตัวของโกโก้โชว์สร้อยคอประจำตระกูลให้เห็นเนี่ยคือโกโก้ที่ถูกควบคุมจิตใจอยากให้ดูสร้อยคอแต่เหมือนมีโกโก้อีกคนหนึ่งที่อยากให้ดูอีกสิ่งหนึ่งนั่นก็คือตุ้มหูของโกโก้ที่มีตราพระจันทร์และตราพระอาทิตย์ไว้นะครับส่วนฝั่งของเชอรี่ก็จะมีเป็นแหวนเนาะที่ตัวของโกโก้เคยสร้างให้กับเชอรี่ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เรียกว่าสามารถปกป้องปีศาจร้ายที่จะเข้ามาทำร้ายจิตใจของเราได้นะเวลาที่เรากำลังแย่เวลาที่เรากำลังอ่อนแอบางทีเนี่ยเขาบอกว่ามันจะมีปีศาจมาทำร้ายจิตใจของเรายังไงล่ะก็ขอให้เชอรี่ติดสิ่งสิ่งนี้ไว้ซึ่งพอเชอรี่สัมผัสได้ถึงตุ้มหูที่เป็นพระจันทร์กับพระอาทิตย์ของโกโก้ตรงนั้นปุ๊บแล้วก็เชื่อมโยงพลังบางอย่างกับแหวนของฉันก็สัมผัสได้ว่าตอนนี้โกโก้ที่แท้จริงที่เป็นเพื่อนรักของเขากำลังเรียกร้องเพื่อให้เชอรี่นั้นช่วยเขาอยู่นั่นเองครับแล้วตรงนี้พลังใจขั้นสุดยอดของเชอรี่ก็กลับมานะครับผมจังหวะที่โซฟิสมันกำลังจะโจมตีเพื่อปิดฉากบราโก้นั้นก็เจอบาเบลกากราวิดอนโจมตีเข้าไปครับผมตอนนั้นก็คือทำให้แขนขวาของโซฟิสเละเลยครับซึ่งแขนขวาของโซฟิสเนี่ยเสียหายอย่างหนักไปแล้วนะครับแต่ทีนี้ด้วยพลังใจของเชอรี่ที่เพิ่งฟื้นขึ้นมาพอจะใช้มนต์บทใหญ่ได้บทหนึ่งตัวโซฟิสมันก็เลยพุ่งเป้าไปโจมตีที่เชอรี่ด้วยนะครับเชอรี่เองก็ขาบาดเจ็บไปนะครับผมทำให้เคลื่อนที่ได้ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่แล้วโซฟิสก็จะใช้มนต์ระเบิดตุ้มตามตุ้มตามโจมตีรอบข้างทำให้เชอรี่กับบราโก้นะครับผมตกเหวไปหายไปไหนไม่รู้ครับซึ่งตัวนั้นโซฟิสมันก็คิดว่าชนะแล้วนะครับแต่ทีนี้เนี่ยยังมีพวกคิโยมาโระที่ตามมาหลังจากศึกของเดมอลด้วยนะครับแล้วทีนี้ก็เปิดศึกกันเลยครับผมซึ่งโซฟิสที่ก็เพิ่งสู้กับบราโก้เสร็จนะครับผมมาเจอกับพวกคิโยมาโระก็เป็นการต่อสู้ที่โคตรจะแฟร์เลยนะครับผม6รุม1กันเลยทีเดียวเชียวนะมีกัชมาเล็กแคนโจเม่ทีโอวองเลแล้วก็เรล่านะครับผมรุมกระหน่ำใส่โซฟิสซึ่งอันนี้เป็นซีนที่ค่อนข้างดีเนาะกับการที่ว่าพวกกัชเองก็ถือว่ามีความแค้นกับโซฟิสในแง่ที่ว่าเป็นปีศาจที่ทำเรื่องชั่วร้ายได้หน้าตาเฉยแบบนี้ก็ต้องจัดกันสักดอกหนึ่งนะครับซึ่งการต่อสู้ที่ดำเนินไปมันก็จะมีซีนที่ว่ากัชใช้บาโอซาเกลกาปะทะกับดีโอกาทีโอราดอนตู้มเข้าให้แล้วก็จะมีช่วงจังหวะที่กัชพุ่งเข้าไปต่อยหน้าโซฟิสทีหนึ่งนะครับหมั่นไส้นะ ซึ่งต่อยตรงนี้ไปเสร็จแล้วนะครับก็ไม่ใช่ว่าชนะใช่ไหมซึ่งขณะที่กำลังจะต่อสู้กันต่อเนี่ยก็จะมีบราโก้กับเชอรี่ที่ comeback มานะครับผมเพื่อที่จะต่อสู้กับโซฟิสให้มันรู้แล้วรู้รอด ซึ่งในการต่อสู้ครั้งนั้นเนี่ยโซฟิสมันก็ได้เปรียบจุดหนึ่งนะครับคือใช้มนต์ในการโจมตีเพื่อปลุกพลังภูเขาไฟที่อยู่บริเวณนั้นขึ้นมาครับผมแล้วทีนี้ไอ้พวกเศษภูเขาไฟลาวา มันก็พุ่งมาเหมือนเป็นสายฝนนะครับแต่เป็นฝนลาวาเพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องดีแน่นอนพวกคิโยมาโร่ก็เลยหาจังหวะหลบกันก่อนครับผมซึ่งจังหวะหลบปุ๊บเนี่ยเชอรี่กับคิโยมาโร่ก็จะมีการพูดคุยกันในฐานะที่ว่าเชอรี่จะขอจัดการกับโซฟิสเองถ้าเกิดว่าพวกเธอจะมาขัดขวางฉันจะถือว่าพวกเธอเป็นศัตรูด้วยนะซึ่งคิโยมาโร่เองก็ตั้งใจที่จะร่วมต่อสู้ทำไมไม่ร่วมต่อสู้ล่ะถ้าร่วมต่อสู้คือยังไงก็ชนะ ซึ่งบราโก้ก็จะไม่เอาถ้าเกิดว่ายังพูดจามากไปกว่านี้แล้วก็ฉันจะเล่นงานพวกแกก่อนแล้วค่อยไปจัดการกับโซฟิสนะคิโยมาโร่เองก็ตัดสินใจที่จะยอมให้เชอรี่กับบราโก้ไปต่อสู้ตัดสินกับโซฟิสโดยที่ขอเฝ้าดูแล้วถ้าเกิดว่าฉันเห็นว่าสมควรเมื่อไหร่ฉันจะเข้าไปต่อสู้ร่วมทันทีนะเข้าใจไหมซึ่งบราโก้กับเชอรี่ที่เข้าปะทะกับโซฟิสแล้วก็โกโก้อีกทีหนึ่งนะครับทั้งคู่ก็ใช้มนต์ใหญ่ในการเข้าปะทะกันทีหนึ่งก่อนบราโก้กับเชอรี่ที่เข้าปะทะกับโซฟิสกับโกโก้ตอนนั้นนะครับมันก็จะมีช่วงที่โซฟิสเสียท่าให้กับบราโก้นะครับโดนไอออนกาวิเรกดหน้าเขาให้ ซึ่งวิธีการหนึ่งที่คาดว่าน่าจะเป็นไปได้คือใช้สร้อยคอครับผมมุกเดิมว่านี่ไงให้โกโก้ย้ำว่าเขาขโมยสร้อยคอประจำตระกูลมานะฉันหักหลังเธอในฐานะเพื่อนอย่างเงี้ยเพื่อจะให้พลังใจของเชอรี่นั้นน่ะดับไปอีกทีหนึ่งเนาะแต่ว่าอันเนี้ยไม่ได้ผลครับผมเชอรี่บอกว่ามันคือของปลอมนะฉันว่าฉันพอจะดูออกโดยโซฟิสมันก็หลุดปากออกมาทันทีครับผมเฮ้ยของปลอมได้ยังไงตอนนั้นน่ะฉันดูความทรงจำของโกโก้แล้วก็สร้างมันขึ้นมากับมือนะซึ่งอันนี้เท่ากับของปลอมจริงๆนะครับบราโก้ก็ขำเลยว่าคงจะจนมุมแล้วสินะถึงก็หลุดปากออกมาเองแบบนี้ได้แล้วโซฟิสมันก็ต้องใช้มุกสุดท้ายครับผมก็เลยบอกให้โกโก้ที่ยืนอยู่บนยอดภูเขาตรงนั้นน่ะกระโดดลงมาใส่ลาวาเลย ซึ่งพอกระโดดตรงนี้เสร็จแล้วโซฟิสคำนวณมันอย่างดี ว่าเชอรี่จะต้องไปช่วยโกโก้ก่อน แล้วพอเชอรี่ไปช่วยโกโก้ก็ต้องคลายมนต์ที่สะกดตัวโซฟิสอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับผมคลายมนต์เสร็จแล้วโกโก้ก็จะร่ายมนต์ดีโอกาทีโอราดอมโจมตีเป็นครั้งสุดท้าย ส่วนเชอรี่เองที่ก็คาดการเอาไว้แล้วก็ใช้ดีโอกากราวิดอนโจมตีสวนเข้าไป โดยที่ตอนนั้นก็ให้บราโก้เนี่ยเหวี่ยงตัวเองไปช่วยโกโก้มาให้จงได้นะ ซึ่งตอนนั้นเป็นจังหวะมั่วซั่วตัวเหลวมากครับผมเชอรี่ไปช่วยโกโก้เสร็จบราโก้กับโซฟิสก็ใช้มนต์ยิงอัดกัน ซึ่งตอนนั้นโซฟิสก็พ่ายแพ้ไปนะครับก็บาดเจ็บหนักอยู่เหมือนกัน แล้วโกโก้ก็อยู่ในอ้อมกอดของเชอรี่เป็นที่เรียบร้อยนะซึ่งตอนนั้นถือเป็นชัยชนะของเชอรี่แล้วก็บราโก้เป็นที่เรียบร้อยครับผมปรบมือนะครับคือพอชนะตรงนี้ได้เสร็จแล้วนะครับมันมี after shock อยู่นิดนึงคือไปคุยกับโซฟิสในแง่ที่ว่าจะให้โซฟิสลบความทรงจำทั้งหมดของโกโก้ที่ได้มารู้จักกับโซฟิสทั้งหมดเลย เพราะว่าตอนนี้เชอรี่เขาคาดการณ์ไว้ว่าโซฟิสน่าจะไม่ได้ควบคุมจิตใจของโกโก้ธรรมดาธรรมดาแน่นอน ซึ่งเป็นอย่างนั้นจริงๆ คือควบคุมในฐานะที่ให้มาเป็นคู่หูอันแสนวิเศษของฉัน และฉันก็ได้ฝังบุคลิกใหม่ให้กับเขาไป ถ้าเกิดว่าฉันกลับโลกปีศาจไปแล้วมนต์สะกดของฉันก็จะคลายแต่ว่าความทรงจำของโกโก้ที่พูดแย่ๆกับเพื่อนรักอย่างเชอรี่ความทรงจำที่ทำร้ายผู้คนมาอย่างมากมายไม่ว่าจะเป็นปีศาจที่ต่อสู้กันมาไม่ว่าจะเป็นพวกปีศาจพันปีทั้งหลายอย่างเงี้ยความทรงจำที่โกโก้ได้ทำสิ่งที่เลวร้ายมาทั้งหมดเนี้ยมันจะอยู่ในตัวโกโก้แล้วโกโก้ก็จะใช้ชีวิตอย่างไม่มีความสุขซึ่งตรงนี้นะครับเชอรี่คาดการไว้แล้วว่าโซฟิสมันน่าจะเล่นแผนนี้และมันสามารถที่จะลบความทรงจำของโกโก้ได้ไงก็เลยบอกให้ปีศาจตัวอื่นเนี่ยห้ามมายุ่งกับโซฟิสเป็นอันขาดนะซึ่งโกโก้มันก็สารภาพครับผมว่ามันสามารถที่จะลบความทรงจำของโกโก้ให้หายไปหมดเลยไปถึงช่วงก่อนที่เจอกับโซฟิสนะครับซึ่งโซฟิสมันบอกมันทำได้แต่ฉันไม่ทำอ่ะทำไมหรือเปล่ามีอะไรหรือเปล่าล่ะเชอรี่อะไรเงี้ยซึ่งตรงนี้เชอรี่ก็แบบเจ็บปวดมากอีกนิดเดียวพวกเราสองคนกำลังจะออกจากถ้ำอันมืดมิดได้แล้วแต่ว่ามีปีศาจระยำตัวนี้ที่มันจะดึงโกโก้กลับเข้าไปในถ้ำมืดเหรอคือแบบเชอรี่เจ็บปวดใจมากตอนนั้นนะครับซึ่งขณะเสียงกรีดร้องของเชอรี่ใช่ไหมครับก็จะมีเสียงพูดของบราโก้ขึ้นมาหล่อๆว่าโซฟิสตอนนั้นน่ะแกหนีไปจากฉันใช่ไหม ก็จะเป็นช่วงที่ได้เจอกันตอนแรกที่ผมเล่าไปใน chapter 1นั่นแหละครับบอกว่าเนี่ยตอนนั้นแกรู้อยู่แล้วว่าฉันปรากฏตัวขึ้นมาเพื่อช่วยเชอรี่และในช่วงการต่อสู้กับปีศาจพันปีเนี่ยแกก็ให้ปีศาจทั้งหลายมาถ่วงเวลาฉันต่างๆนานาเลยนะซึ่งนั่นมันเป็นเพราะอะไรมันเป็นเพราะว่าแกน่ะกลัวฉันซึ่งถ้าแกจะกลัวฉันมันก็คงไม่แปลกอะไรหรอกฉันขอถามคำเดียวนะโซฟิสแกอยากจะกลับไปยังโลกปีศาจและอยากจะใช้ชีวิตที่หนีจากฉันต่อไปแบบนี้หรือเปล่าซึ่งถามอย่างนี้ไปปุ๊บโซฟิสก็แบบน้ำหูน้ำตาไหลนะครับผมคือแบบหวาดกลัวนะครับกับออร่าที่บราโกส่งมาให้ซึ่งโซฟิสที่มันแบบว่าห้าวหาญเมื่อกี้นะครับก็กลายเป็นพลิกผันแล้วก็พูดว่า ขอโทษนะฉันจะลบความทรงจำของโกโก้ให้เองอ่ะซึ่งเชอรี่ก็อึ้งแบบช็อต feel นิดนึงนะครับเมื่อกี้แบบกำลังแบบเจ็บปวดอยู่แล้วบราโก้พูดแบบนี้อยู่ๆโซฟิสมันก็พลิกอารมณ์แบบนี้เลยเหรออ่ะก็ตามนั้นนะครับผมซึ่งตอนนี้โซฟิสก็ทำตามสัญญานะครับผมทำให้โกโก้นั้นได้กลับมาเป็นคนเดิมพอ confirm ได้เสร็จปุ๊บก็เผาหนังสือให้โซฟิสนั้นกลับไปยังโลกปีศาจเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วเชอรี่กับโกโก้ก็ได้ปรับความรู้สึกซึ่งกันและกันซึ่งตรงนี้มันไม่ใช่ซีนของการสูญเสียอะไรที่มันน่าเศร้าขนาดนั้นนะแต่ว่าเป็นอีกฉากหนึ่งที่แบบผมรู้สึกว่าโคตรซึ้งเลยนะกับการที่ว่าเพื่อนรักเขาได้ช่วยเหลือกันแบบนี้แล้วโกโก้เองเขารู้สึกว่าเขาอะเหมือนอยู่ในอุโมงค์มืดมาตลอดแล้วอยู่ๆก็มีเชอรี่มาช่วยเขาเชอรี่ก็คิดในใจว่าก็ครั้งหนึ่งเธอก็เคยช่วยฉันเหมือนกันไม่ใช่เหรออะไรเงี้ยคือมันเป็นความรู้สึกของเพื่อนรักเป็นความรู้สึกของสายสัมพันธ์นะครับที่บ่งบอกได้เลยว่าทำไมเชอรี่ถึงต้องทำเพื่อโกโก้ขนาดนี้เนาะซึ่งพอคืนดีกันเสร็จปุ๊บนะครับเชอรี่ก็บอกว่าโกโก้ฉันอะพักการเรียนมาให้เธอนิดนึงเนาะเพราะว่ามันมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างเกิดขึ้นแต่ว่าเธอไม่ต้องไปสนใจหรอกขอให้เธอโฟกัสไปที่การเรียนแล้วก็ใช้ชีวิตแบบที่เธอต้องการหลังจากนี้ไปนะก็ถือว่าเป็นซีนของเพื่อนรักให้กำลังใจซึ่งกันและกันดีงามมากๆเลยครับและเชอรี่ก็จะออกจากห้องพักผู้ป่วยไปหาบราโก้นิดนึงนะครับแล้วก็ขอสาบานด้วยเกียรติของเชอรี่คนนี้เลยว่าฉันจะทำให้เธอเป็นราชาให้ได้ไม่ว่าจะเจอบททดสอบไหนที่มันจะหนักหน่วงมาแบบใดก็ตามฉันจะทำให้เธอเป็นราชาให้ได้จริงๆซึ่งบอกอย่างนี้ไปนะครับผมคือจังหวะที่เชอรี่บอกเนี่ยผมถึงกับขนลุกเลยนะโอ้โหเชอรี่แม่งสุดยอดจริงๆรู้สึกถึงบุญคุณสุดยอดของบราโก้เลยใช่ไหมนี่บราโก้เขาก็เกาแก้มตัวเองนิดนึงแล้วก็บอกกับเชอรี่ว่าก็ตั้งใจอย่างนั้นตั้งแต่แรกอยู่แล้วไม่ใช่หรือก็ถือเป็นการจบบทบาทเคลียร์กันไปนะครับผมโซฟิสก็กลับสู่โลกปีศาจเป็นที่เรียบร้อยแล้วการเดินทางของเชอรี่กับบราโก้ ก็ยังไม่จบลงเพียงเท่านี้นะครับก็ต้องไปกันต่อเนาะอ้าวแต่ขอไม่พูดอะไรมากไปกว่านี้นะครับเพราะต้องไม่ลืมว่านี่คือคลิปของโซฟิสนะจ๊ะตัวเธอซึ่งในฐานะศัตรูที่ได้ปะทะกับพวกกัชพวกคิโยมาโร่ด้วยแล้วก็มีเชอรี่กับบราโก้นะครับผมเรียกว่าเป็นมหากาพย์เลยนะบทบาทของโซฟิสก็หมดลงไปด้วยประการฉะนี้ครับผมท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นอย่างไรบ้างคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับปีศาจตัวนี้นะครับผมแม้ว่าเขาจะเป็นปีศาจที่ร้ายแบบนี้นะแต่สิ่งหนึ่งที่ผมเชื่อเสมอไม่ว่าจะดูอนิเมะเรื่องไหนนะครับเวลาเจอตัวละครแนวๆเนี้ยสุดท้ายแล้วมันก็จะต้องมีสักคนนึงอ่ะอย่างน้อยๆที่ก็ชอบตัวละครแนวๆนี้นะครับใครที่แบบว่าชอบโซฟิสบ้างนะครับผมหรือจะไม่ชอบก็ได้นะครับไม่ชอบในบทบาทไหนอะไรยังไงหรือชอบเพราะอะไรอย่างนี้นะก็คอมเมนต์มาพูดคุยมาแชร์กันได้เกี่ยวกับเรื่องราวของโซฟิสปีศาจที่เป็นผู้ชายตัวนี้นะครับผมอ่ะขยี้ส่งท้ายกันตรงนี้นิดนึงก็แล้วกันเนาะซึ่งวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ